กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เนาะ มื้อนี้เนาะ เฮาได้เมนูมาอีกเมนูหนึ่งเนาะ มีอัน เขาได้เอาปลาไหลมาขายเนาะ เขาไปปากเซมาเนาะ เฮาก็เลยได้ซื้อปลาไหลมาเนาะ ประมาณ 2 โลปลาย เกือบ 2 โล 3 เนาะ เกือบ 2 โลครึ่งพู้นแหละ กะมื้อนี้เฮาสิมาผัดเผ็ดปลาไหลกันเนาะ โอเคเนาะ ไปเบิ่งเลยเนาะ หน้าตาสิเป็นแบบใดเนาะ โอเค ไปเบิ่งกันเลยเนาะ วันนี้เราจะมาผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับ โอเคครับ มาดูวิธีการทำเลยครับ เราก็นี่ครับ เอา พอมันนั่นแล้วเราก็เอานี่ออกนะครับ ผ่าท้องมันแล้วก็เอาขี้อะไรมันออกนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ถ้ามันเป็น ล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ ถ้าว่ามันเป็นคาวมันเป็นเมือกนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาสากนะครับ มาทุบนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เราเอาสากมาทุบอย่างนี้นะครับ ทุบให้มันแบนๆนะครับ มันจะเป็นชิ้นน่ารับประทานนะครับ แล้วก็กระดูกมันก็จะแตกนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ กระดูกมันก็จะละเอียด เวลาเรานั่นมันก็จะกินง่ายนะครับ ไม่เป็นชิ้นใหญ่นะครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นพอคำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ปลาไหลเรานะครับ วันนี้เราจะทำสักสามตัวนะครับ สามตัวนี้ก็เกือบโลแล้วนะครับ ตัวนี้กับตัวใหญ่นี่ 3 ขีด เสีย 3 ขีดกว่านะครับ ผมก็ได้ซื้อมาประมาณ 2 โลกว่า 2 โลกับ 2 โลครึ่ง ทำสามตัวก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นนะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นอย่างนี้นะครับ เอาแบบพอดีคำนะครับ นี่ครับ ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ นะครับ โอเคครับ สับอย่างนี้ให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เราก็เอาเกลือใส่นะครับ <coughs> ครับ เราก็เอาเกลือใส่นะครับ ขยำขยำนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำอีกทีนะครับ เพื่อว่าไม่ให้มันคาวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำออกเลยนะครับ ล้างน้ำสัก 2-3 น้ำนะครับ ไม่ให้มันคาวนะครับ นี่ครับ เกลือมันจะช่วยไม่ให้มันคาวนะครับใส่เกลือไปโอเคครับ ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ปลาไหลที่ว่าเราสับเป็นชิ้นเป็นชิ้น ที่เราทำแบบเอาหาอะไรทุบดีครับ มันจะแบบเวลาเราผัดมันจะ ชิ้นใหญ่แล้วมันจะน่ารับประทานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวล้างกันเลยนะครับ ล้างสัก3น้ำนะครับ ครับ ล้าง1น้ำแล้วนะครับ เอาน้ำที่2นะครับ น้ำที่2นะครับ โอเคครับ น้ำที่2โอเค โยนน้ำทิ้งกันเลยนะครับ ครับ น้ำที่2เรียบร้อยครับ น้ำที่3นะครับ ที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับพริกแกงเราก็ตำไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอมกระเทียมนะครับ เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็ข่านะครับ ตำนะครับ พริกแห้งนะครับ ตำให้แบบไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาแบบพอดีนะครับ หยาบๆหน่อยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนชอบก็เอาแบบละเอียดก็ได้นะครับ แต่ผมแบบเอาหยาบๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีใบกะเพราเนาะ ใครมีใบยี่หร่าก็ได้นะครับนี่ครับ เตรียมใบกะเพราไว้แล้วนะครับ บางคนก็ใส่ใบยี่หร่าด้วยนะครับ มันจะหอมนะครับ ใบยี่หร่าใบกะเพราใหญ่อะเนาะ มันจะหอมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ มาเริ่มผัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำมันไปเลยนะครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ตามด้วยพริกแกงเลยนะครับ โอเคครับ ครับพริกแกงเรานะครับ นี่ครับได้ตามมาเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวคนให้มันหอมแล้วก็ตามด้วยปลาไหลเลยนะครับ คนอีสานคนลาวเขาเอิ้นเอี้ยนเนาะ คนไทยเขาเรียกปลาไหลนะครับ ครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เครื่องแกงเราก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพริกแห้งนะครับ แล้วก็ ตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่านะครับ ใส่เกลือไปนิดนึงกะปินะครับ นิดนึงครับ โอเค เริ่มหอมได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราตามด้วยปลาไหลเลยนะครับ โอเคครับ ครับ ใส่ปลาไหลลงไปเลยนะครับ ครับ โอเคครับ ขนาด3ตัวก็ได้กระทะใหญ่แล้วนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ประมาณ 2-3 ขีดนะครับ หอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รอให้มันสักพักก่อนนะครับ แล้วเราก็ปรุงมาเลยนะครับ ครับปรุงมาเลยนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ ไปนิดนึงนะครับ น้ำปลา ครับรสดีนะครับ นิดนึงนะครับรสดีนะครับ ใส่รสดีด้วยนะครับ นิดนึง ผงชูรสนะครับ โอเคครับ มันหอยนะครับ น้ำมันหอยนิดนึง โอเคครับ โอ้หอมรูปเลย โอเคครับ เดี๋ยวตามด้วยน้ำล้างครกเราเลยนะครับ น้ำล้างครกเรานะครับเดี๋ยวเทใส่ไปเลยนะครับ โอเคครกเราก็ใบใหญ่ยกหนักมากเลย <laughs> โอเคครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับใส่น้ำล้างครกไปแล้วครับอย่ารอให้มันเดือดอีกทีนึงเราก็ใส่ตามด้วยใบกะเพราเลยนะครับ ใครมีใบยี่หร่าก็ใส่ใบยี่หร่านะครับ ใครมีใบกะเพราก็ใส่ใบกะเพราก็ได้นะครับหอมใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามด้วยใบกะเพราเลยนะครับ ครับบางคนก็ไม่ชอบน้ำเยอะนะครับก็ ปล่อยให้มันแห้งอีกนิดนะครับบางคนชอบน้ำก็พอดีแล้วครับใส่ใบกะเพราแล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ โอเคครับ นั่นเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยเนาะใบกะเพราลงไปเลยผู้ใดมักใบน้อยใบหลายก็เลือกเอาโลดเนาะเฮามักหลายเฮาก็ใส่หลายเนาะใส่เบิดเลยเฮานะใบกะเพราเฮาเนาะใส่เบิดเลย เนาะ โอเคเนาะเอาออกได้เลยเนาะ คันใบกะเพราเหี่ยวไปหลายมันก็จะบ่เบิ่งบ่น่ารับประทานเนาะมันสิเหี่ยวมันสิใบสีเหลืองเนาะ โอเคได้ที่เราเฮาตักใส่จานไปทานกันเลยเนาะกินข้าวได้เลยเนาะเฮาเนาะ นี่ฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยเนาะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ จากที่ว่าเหลือเนาะจากที่ว่าเฮาผัดเนาะ ที่โทจานบักใหญ่ๆพู้นเนาะ ผัดเผ็ดปลาไหลเฮาเนาะนี่เนาะ กับข้าวเฮามื้อนี้เนาะ โอเคเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะ กดติดตามเนาะ กดกระดิ่งเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ โอเค มื้อนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ สำบายดี ขอขอบใจเนาะ คนที่กดติดตามเด้อ สวัสดีครับ